สวัสดีนะครับผมก็คลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับสอนวิธีการตั้งสถานะ นะครับ status ใน Facebook ของเรานะครับ ในเวอร์ชันล่าสุดนะครับในปี สองพันยี่สิบ เนาะ โอเคนะครับวิธีการตั้งค่านะครับสถานะนะครับก็ไม่ยากนะครับผม ขั้นแรกนะครับให้เรามาที่ Facebook แล้วมาที่หน้าโปรไฟล์ของเราแบบนี้นะครับ แล้วก็มาตรงนี้ครับหาคำว่าแก้ไขรายละเอียดสาธารณะนะครับ ตรงนี้เลย นะครับคลิกเข้าไปเลย อ่าแล้วก็เลื่อนลงมาครับผมหาคำว่ารายละเอียดนะครับผม แล้วก็มาดูตรงฝ่ามือนะครับจะมีคำว่าแก้ไขตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปเลย อ่าพอมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็ ให้เลื่อนขึ้นไปครับแล้วหาคำว่าเพิ่มสถานะความสัมพันธ์ตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับผม อ่าสังเกตว่ามันจะเขียนว่าตรงนี้ครับ Facebook นะครับเขาจะเขียนว่าสถานะความสัมพันธ์ของคุณคืออะไรนะครับให้เราคลิกเข้าตรงนี้เลย นะครับ สังเกตเขาจะมีความสัมพันธ์ให้เรานะครับให้เราเลือกเลยนะครับถ้าเราต้องการ status แบบไหน ในที่นี้ผมขอแบบเป็นโสดก่อนแล้วกันเนาะอ่าโอเคเรากดบันทึก นะครับ อ่าเราก็ไปดูที่โปรไฟล์ของเรานะครับว่าเป็นยังไง อ่าเรียบร้อยครับผมขึ้นมาแล้วนะครับสถานะของเรา อ่าแค่นี้เองครับง่ายๆแต่ถ้าเราต้องการเอาสถานะออกนะครับ สถานะนะครับโทษทีไม่ใช่สถานะ โอเคสถานะนะครับสถานะโอเคเลื่อนลงมาครับเหมือนเดิมเลยมาที่แก้ไข แล้วก็มาที่ ตรงนี้ครับ สังเกตว่าเราไม่ต้องมาอยู่ตรงนี้แล้วเนาะ เราเขาจะขึ้นตรงนี้ให้เรานะครับ การคบหาให้เรามาแก้ไขตรงนี้ครับ ตรงดินสอนะครับแล้วก็ให้เราเปลี่ยนนะครับเป็นแบบไม่มีสถานะ นะครับตรงนี้ครับ กดบันทึก นะครับง่ายๆเลยเราก็ลองไปดู นะครับเรียบร้อยครับ สถานะก็หายไปแล้ว นะครับผมอันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมก็เลยมาแนะนำนะครับให้คุณผู้ชมได้ทำตามกันดูเพราะว่ามีคุณผู้ชมนะครับหรือน้องๆนะครับมาทักมาถามนะครับ แล้ว ผมก็เลยลองมาทำให้ดูนะครับมันไม่ยากเลยนะครับ โอเคก็ถ้าเห็นคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดสาระดีๆนะครับวิดีโอดีๆที่มาอัพให้เรื่อยๆนะครับผม นะครับจะขึ้นแจ้งเตือนที่อีเมลเลยนะครับถ้ากดกระดิ่ง โอเคครับผมก็วิดีโอนี้นะครับก็สวัสดีครับ